อย่าหยุด ลูกบอกว่าอย่าหยุด
ไป สวัสดีครับ วันนี้เราเดินทางไปน้ำตกกันนะครับ เส้นทางก็ออกจะทุลักทุเลหน่อยนะครับ วันนี้ ไปได้เรื่อยๆนะครับ ถนน ดูถนนกันครับ เรามาเดินมาประมาณ 1 กิโลเมตรแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่ครับ มีน้ำมีอะไรนะครับ น้ำเขากรอกไปครับ เป็นท่ออะไรไป เราเดินมาได้สักพักแล้วนะครับ ถนนหนทางจะทุลักทุเลหน่อยนะครับ <coughs> เราเดินมา 1 กิโลกว่าๆแล้วครับ ตอนนี้ ทางไปก็อย่างนี้นะครับ มีโขดหินโขดทราย แบบธรรมชาติ 100% ครับ เนี่ยทางขึ้นของเรา
ถึงแล้วเหรอลูก
ยังนะครับ ยังครับ ไปต่อได้อีกนะครับ ตอนนี้ยังครับ ทีมงานยังไม่มาเลยนะครับ ไอ้นี่เหรอ ธรรมชาติสวยงามครับตรงนี้ มานี่มา เออ ธรรมชาติกำลังอย่างสวยงามเลยครับ ทีมงานยังมาไม่ถึงนะครับ อยู่กับธรรมชาติล้วนนะครับตอนนี้ อ่ะ ไปต่อยัง รอทีมงานก่อน ทีมงานกำลังมาแล้วครับ นี่ครับ <laughs> จับเครือไม้แถวนี้เนี่ย <laughs> เบิร์ดขึ้นตรงนี้ยังไงเบิร์ด
อื่นไปไหน ที่จริงมันไปทางนี้ต่อได้เราไปน้ำตกก่อนก็ได้
น้ำตกอยู่ไหนลูก
นี่ไง
ตรงนี้เหรอแค่นี้น้ำตก ถึงแล้วนะ ถึงแล้วเหรอ
มันไปจุดยอดได้
อ๋อจุดยอดเหรอไปจุดยอดดีกว่างั้นมา
แต่มันต้องปีนเชือก
เอาต้องปีนเชือกเหรอ จับไหม
พี่ถ่ายกล้องเหรอ
วิดีโอครับ เดี๋ยวลง YouTube ลง YouTube เราก็จะมาแนวทุลักทุเลหน่อยนะครับ เป็นการแคมปิ้งแบบผจญภัยนะครับ มันขึ้นเอง ozone บอก มันมีจุดยอดอยู่นะ ไปจุดยอดใช่ไหมไป ให้มาดูน้ำตกก่อน <laughs> ไป เราถ่ายรูปกันไป เก็บถ่ายรูปก่อนเก็บรูปก่อน นี่ครับทีมงานเรา
สองตัวมาใช่ไหม ทองหรือตกน้ำมา
บู๊ขนาดเลย
คุณตกน้ำตรงไหนเนี่ยคุณโบ เอารองเท้า
เก็บรองเท้า
ใช้ผลมาอยู่ที่เต็นท์ไหน ไม่มีชุดจับด้วย โอ๊ยเดี๋ยวก็แห้ง
เดี๋ยวก็แห้งเดี๋ยวก็แห้ง ทีมงานเราก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ นะ